สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันจันทร์จ้า ตื่นแต่เช้าจ้ามื้อนี้ ตื่นมาแล้วมาเลาะเบิ่งอั่นป่าหญ้าฝนตกเมื่อคืนนี่จ้า มามาสิพามาเบิ่งอิหยังจ้า ย่างไปย่างมา มาพ้อดอกกระเจียวจ้า กระเจียวแดงพี่น้อง ถืกฝนเมื่อคืนนี่จ้า โผล่ขึ้นมาแล้ว อันนี้สองดอกจ้าพี่น้อง สองดอกกระเจียวแดงป่าเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นกระเจียวหวานเด้อจ้าเด้อ อันนี้เป็นของป่าจ้า พู้นจ้าดอกหนึ่งจ้า อุ้ย ถืกฝนคืนเดียวจ้า ฝนก็ฝนบ่แรงดอกจ้า ฝนค่อยค่อย ได้น้ำกะละมังหนึ่ง กอนี้ก็สองดอกจ้า โอ้ จั่งแม่นอยากขึ้นหลายเนาะจ้ะเนาะ เกิดหลาย ฝนมาหล้าคักจ้า มาสิพาไปเบิ่งอีก นี่อีกดอกหนึ่ง พู้นอีกดอกหนึ่งจ้า พู้นอีกดอกหนึ่ง พู้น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  <laughs> คาดว่าเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิขึ้นมาอีกจ้า อันนี้เป็นกระเจียวแดงป่าที่คุณยายปลูกไว้จ้า เลยมาเบิ่งอันพี่พี่น้อง บ่ได้ย่างเลาะหลายมันแห้งมันแล้ง เห็ดกะด้างจ้า มาบ่ทันดอก แก่หมดแล้ว แต่เสียดายเนาะจ้ะเนาะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่จ้า แก่แล้ว แก่แล้ว มาพ้อช้าโพดจ้ะ พู้น อ้อมตออยู่ ฝั่งนี้แฮ่งแก่คักจ้ะ แต่เสียดายจ้ะ แต่ว่าคุณยายก็กินบ่ได้ดอกจ้ะ บ่มีแข้วยำพู้นน่ะ พู้นน่ะ คันเอาไปซุปก็สิได้จักซุปใหญ่ใหญ่หนึ่งพู้นล่ะจ้า พู้น พู้น อู้ย แต่เสียดายคัก เอาไว้นี่ล่ะ เอาไว้มันเป็นเชื้อเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดกะด้าง เอาไปป่นกินกับลวกดอกกระเจียวจ้า พู้น ตาออนซอนบ่จ้ะ อยู่ไสตกแหน่ ได้ฝนหลายกันบ่จ้ามื้อคืนนี่ แหน่ หญ้าก็ได้น้ำฝนก็สีเขียวเขียวแหน่จักหน่อยจ้า บ่ทันแจ้งจ้า หัวกะตีสี่กว่ากว่าหนึ่ง คุณยายตื่นเต้นฝนตก <laughs> จ้ะ ตอ ตอไอ้เสาไอ้อิหยังเกาะ แก้วมังกรจ้า เห็ดกะด้าง ป่นกินกับลวกดอกกระเจียว คิดเอาซื่อซื่อจ้า